อยากช่วยค่ากะปิน้ำปลา nidcha อย่ากดข้ามโฆษณา สามสิบ วินาทีนะคะ
ตำนานคู่ล่าปีศาจตอนที่หนึ่งร้อยยี่สิบสาม ขนนก ทั้งโง่และอ่อนแอขนาดนี้ แต่เจ้าเต่าเฒ่าตัวนั้นยังคงพยายามสุดความสามารถ เพื่อมาหาคุณ หวังให้ กับปีศาจอย่างคุณกลับไปเป็นผู้นำ ซึ่งเป็นความอัปยศของเผ่าปีศาจอย่างแท้จริง ในเมื่อชอบโลกมนุษย์ขนาดนั้น ก็อยู่ที่นี่ไปตลอดเถอะ ไปละ องค์สิบสี่ขออภัยที่ผมมาสาย ตำนานคู่ล่าปีศาจตอนที่หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ ขอโทษที่ผมมาสาย ก็ไม่นะ มาได้ทันเวลาพอดี นาย ดื่มยาแก้พิษไปตั้งแต่เมื่อไหร่กันนะ ตอนนี้ตระกูลโม่ก็ นายไม่เชื่อใจคนอื่น ดังนั้นจึงไม่เข้าใจการปกป้องช่วยเหลือกันของเหล่ามนุษย์ ชีวิตของปีศาจช่างน่าสงสาร <laughs> ตำนานคู่ล่าปีศาจตอนที่หนึ่งร้อยยี่สิบห้า แห่ฟ้า ตาตะข่ายครอบ ยมราชดิน วิเอ๋อ วิเอ๋อ อย่างที่เธอเห็น สื่อคงคนนี้ยังคงถูกปีศาจสิงอยู่ ฉะนั้นฆ่าเขาซะ แค่นี้ คิดว่าจะหยุดฉันได้งั้นเหรอ ร่างกาย ขยับไม่ได้แล้ว พี่เอ๋อเขาถูกพวกเราคุมการเคลื่อนไหวไว้แล้ว เพียงแค่เธอเสียบดาบลงไปที่หัวใจของเขา เขาไม่มีทางรอดแน่นอน เพียงแค่ฉัน แทงลงไป
เอฟเฟกต์วันนี้คือจุกเวอร์ แล้วคุณหนูใหญ่เนี่ย จะกล้าแทงปีศาจที่อยู่ในตัวคุณชายสือคงหรือเปล่า ก็ต้องรอติดตามนะคะทุกคน